ตื่นอีกวันหนึ่งนะคะวันนี้พี่เอชวนน้องเมย์น้องหนิงนะคะเต้นโอ้ยตายแล้วจะเต้นไหวไหมเนี่ยวันนี้อากาศหนาวกว่าเมื่อวาน น้องเมย์น้องหนิงตื่นยังเดี๋ยวไปปลุกก่อนนะคะ ตอนนี้พวกเรากำลังขึ้นไปบนยอดดอยนะคะจะได้ลงหรือเปล่าไม่รู้
ไปดอยอะไรคะพี่เอค่ะ
ดอยแม่ขมอค่ะดอยแม่ขมอค่ะ
อ๋อหนูนึกว่าพี่เอจะไปไอพี่เอชอบไปดอยหมึงค่ะ
ดอยมึงดอยมึง ไม่แว็กหมดแล้วค่ะแว็กหมดแล้วค่ะ นำทีมโดยน้องแนนนะคะผู้หญิงที่ไม่ต้องรับยาช่องไหนเลยเพราะเป็นคนจิตใจดีอารมณ์ดีมากหัวเราะยิ้มทั้งวัน
เอาต้องรับยาไหมคะ
น้องอั้มเอาไปครึ่งเม็ดค่ะมาทริปนี้ยังไม่ทะเลาะกับพี่เอเลยค่ะเพราะกินไปครึ่งเม็ดพี่อย่ารังแกน้อย
พี่จ่าเอเงินพี่เออยู่ไหน
อย่าไม่ ได้ไหมคะ
โกหกจบได้นะคะ
อย่าตบสิคะ
จะพาไปแล้วพาไปแล้ว
โอ้ยน่ากลัวมากค่ะมันไกลมากมันสูงมากก็ดูสิคะห้องจะได้เห็นว่ามันสูงขนาดไหนที่เราขึ้นมาค่ะนี่ค่ะขึ้นไปกับครูค่ะ นี่ค่ะ ข้างล่างนะคะวันนี้หิมะตกหนักมากค่ะ
พาไปแล้วไปแล้วทุกๆวันจะพาเธอ
โอ้โหสูงมากค่ะตอนนี้ใครเกลียดใครก็ผลักตอนนี้เลยค่ะ
ข้อแม้ไม่งอแง
เออ เต้นเราไปเต้นกันตรงไหนดีแล้วนี่
ไปนะพวกเราแลไปด้วยกัน
ขายของหน่อย
ออรัมออรัม เตรียมตัวเต้นนะคะเรียนอยู่นิดหน่อยค่ะตอนแรกเราโพส1 2 3 4 5 6 7 8 3 รอบ 3 8 นะ2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 100ใช่เก่งมากคุณหญิงเก่งมากมาเร็วมาเต้นพร้อมกันทุกคนไม่ยากเลยแล้ว
ตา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 เต็มหน้าเลย
เอาขอโทษขอโทษ โอเค น้องมายูน้องอั้มทอดลูกเต๋าให้แล้ว สีดำมายูสีดำ
You need Thai music.
Yes Thai music
Okay.
กะเพราเผ็ดเผ็ดแทบอะ ไข่เจียว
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 ไข่เจียว Oh, ไข่เจียว I do that.
โอเคออมเล็ต
I do that.
อะ same
Yeah, easy.
จะไปวัดไปวาจะพาไปแหลทำบุญจะเบื้องหลังดาราจะพาไปแหลค่ะคุณจะไฮโซโทรมาจะพาไปแหลทันทีแหลหน้าคอนเสิร์ตแหลหน้าเวทีแหลสยามแหลอนุสาวรีย์แหลปัตตภีแหลปทุมธานีแหลตั้งแต่เมืองไทยแหลไปยังอิตาลีแหลไปซื้อกุชชี่แหลซื้ออาร์มานี่แหลซื้อหลุยส์วิกตองแหลไปเดินปากคลองแหลไปตลาดสดแหลไปกินนมสดแหลไปทองหล่อแหลไปเอกมัยแหลไปทุกที่ที่มันอยู่ทั่วไทยแหลทั่วโลกแหลทุกที่ไปและใส่สะโพกแหลทุกวันและทุกคืนถ้าไม่ได้แหลนอนไม่หลับต้องยืนและทั้งวันและทั้งคืนและตั้งแต่เช้ายันมาลืน จะพาไปแล้วพาไปแล้วไปแล้วทุกๆวันจะพาเธอแล้วพาเธอแล้วไปนะไปกับฉันไม่มีข้อแม้ไม่งอแงพี่เอจะพาเธอแล้วทุกๆวัน